พ่อครัวครับวันนี้เสนอเมนูผัดกะเพราข้าวโพดอ่อนนะครับกินกับข้าวร้อนๆนะครับมาดูวิธีทำกันเลยครับผมตั้งมันให้ร้อนๆนะครับหลังจากนั้นใส่พริก กระเทียมที่เราตำไว้นะครับ ผัดนะครับ ให้จนมีกลิ่นหอม นะครับผัดไปเรื่อยๆนะครับ พอส่งกลิ่นหอมแล้วนะครับ เราก็จะใส่ หมูนะครับ ที่เราเตรียมไว้ นะครับจะเป็นหมูสับหรือหมูเป็นชิ้นก็แล้วแต่นะครับตามความชอบ นะครับผัดหมูไว้เข้ากันจนมาสุกนะครับผัดไปเรื่อยๆ นะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็ใส่น้ำเรือกรอกนะครับ ลามมังกรอกนั่นเองนะครับใส่แล้วก็คนให้เข้าเข้าเข้ากันนะครับ จนว่าหมูสุกดีนะครับ หลังจากที่หมูสุกแล้วนะครับ เราก็ใส่คงลูกติดคงข้าวโพดอ่อนนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนไว้นะครับใส่แล้วก็คนนะครับ ตอนนี้มีกลิ่นหอมมากๆเลยนะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็ใส่เครื่องปรุง นะครับน้ำมันอ้อย ผงชูรส นะครับเกลือ นะครับ แล้วก็น้ำตาลนะครับ รสชาตินะครับใส่ตามความชอบได้เลยครับไม่ตายตัวตรงนี้นะครับเอาความชอบของแต่ละคนได้เลย นะครับแต่คนในข้าวนะครับจนข้าวโพดสุก นะครับ บอกเลยตัวนี้มีกลิ่นหอมมากเลยนะครับ คนในข้าวขันนะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็ใส่ใบกะเพรา นะครับที่เราเตรียมเอาไว้นะครับ คนในข้าวขันนะครับ ผัดให้เข้ากันนั่นเองนะครับไอ้เดี๋ยวมีกลิ่นหอมมากๆเลยนะครับ ทำไปปลางนะครับขึ้นน้ำลายไปปลางนะครับ ว่ากินร้อยนะครับ กินร้อยมากๆเลยครับหลังจากเราเสร็จแล้วนะครับเราตักใส่จาน นะครับ บอกเลยนะครับเมนูนี้ครับ กินกับข้าวร้อนๆนะครับว้าย ร่อยอย่างแรงเลยพี่น้องเออจัด